ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ พิกัดก็จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้ตกบ่เซาพี่น้องเด้อ สี่ห้าโมงแลงครับพี่น้อง นี่บรรยากาศครับ โอ้แม่นนี่เด้ ข่าวพยากรณ์อะไรนะ นี่ครับ แม่ลูกครับ แต่มีโทรมาอยู่ดอกข้างไกลครับไปบ่ได้ข้ามเมาหรอกครับเบิดไปสองขวดแล้วพี่น้องเด้อ นี่ใช่เบิ่งไหมฮะมันแจ้ง นี่ เอามาไว้ห่านเที่ยงครับนี่ ความสูงแม่ร้อยสามสิบเจ็ดบวกไปห้าร้อยสี่สิบด้วยครับงัวลูกแรกครับนี่เบิ่งเลยครับพี่น้องเด้อ นี่เครื่องดำเครื่องบด นมซีบ่มีติงครับนี่ ก็มีห้อยจักน้อย ห้อยสะเก็ดระเบิดครับแต่ว่า หายปงขนปงดำเบิดแล้วบ่มีปัญหาครับ สบายสบายครับนี่เบิ่งลูกสาวแล้วครับลูกสาวพริกแดงครับ หกเจ็ดแปดเดือนครับพี่น้องเด้อ ที่เด็ดก็คือลูกนี่แหละครับ ให้ลูกดีดีน้ำนมดีดีครับมึงอาจจะมืดมันบ้างมืด ทั้งนี้มืด นี่ เออ ดูเรื่องน้ำตาลยาง <coughs> ย้อนโอนต้น เปิดราคาไว้สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่ ลูกดีหรือครับ พระเจ้าโทรมาถามแยกแล้วผมไม่แยกครับไม่แยกก็ไปนำกันจบครับ แต่มันไม่จบครับผมหามุมเออมุมนี้แจ้ง นี่ เอาเขามาไว้หานเที่ยงครับพี่น้อง โอ้ ซื้อสองรุ่นสามพี่น้องเด้อแม่เฮาก็บ่รู้ว่า มีลูกก็บ่มีลูกบ่บ่มีเวลาตรวจท้องนะครับไปก็ไป พอลูกใหญ่แล้วหกเจ็ดแปดเดือนแล้วนี่ นั่นล่ะให้พี่น้องไปรุ่นเอาครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับส่งให้ฟรีสวยสอนเด้อนี่ นี่เมื่อสดลูกแรกครับสิใหญ่ไปหนาพี่น้องเด้อ นี่ หมด ครับ แม่ก็อยากจ่อยอยู่เพราะว่าอันใดลูกกินนมมันให้น้ำนมดีก็เป็นสิล่ะครับ ตัวลูกมัน เต้านมตบๆอยู่รับประกันแข้งขาเดือนหนึ่งเด้อครับ เล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังเบอร์เรื่องนี้ครับ ลำเยลำยาวดี หางก็ยาวดี เลยขอเขา เลยหอดเล็บหน่อย เบิ่งแหน่ลูกครับพี่น้องเอ้ย หาใช้ได้ครับพี่น้องลูกปรับ บ่มันธรรมดาเลยลูกคนนี้ขายได้หมื่นกว่าบาทนี่ซะลูก หายากอยู่ดิ ส่งลูกดีปะนี่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับเอาด่วนๆเลยครับ <laughs> เครื่องดำเครื่องบดครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งเรื่องย้อนโอนตัว มันเหลียวเบิ่งก่อนมันรู้จักมันรู้จักว่ามันหยังบ่ อ่ะสนใจก็ทักมาโทรมาพี่น้องเด้อส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ เมาเหล้าอยู่ก็บ่อยากว่าหลายดอกครับนั่นล่ะให้พี่น้องเบิ่งพิจารณาเบิ่งคักๆนี่ บางมุมอาจสิมืดบางมุมอาจสิแจ้ง ขอขอบคุณขอบคุณที่เบิ่งเด้อครับ ที่ติดตามครับขอบคุณหลายๆครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ